สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกเช่นเคย พบกับปุ้ยแล้วจะเป็นไปอะไรไม่ได้ นอกจากปุ้ยอยู่กับรถแทรกเตอร์อิเซกิมือสองคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ หรือขนาด สี่สิบ แรงม้าของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพามาชมบริเวณรอบๆของ สี่สิบ แรงคันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราดูยางนะคะ ยางปุ้ยให้เป็นยางเดิมๆทั้งสี่เส้นนะคะ ยางก็ยังสวยพร้อมใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ บริเวณใบดันดินหน้านะคะ เรามีการทำสีให้เพื่อความสวยงามนะคะ ทำสีคานใบดันให้ด้วยให้เรียบร้อยเลย นะคะ คานหน้าเรามีการตรวจเช็ครั่วซึมเยิ้มให้เรียบร้อยนะคะ ตรวจเช็คให้แล้วนะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานของพี่ๆกัน เราตรวจเช็ครั่วซึมเยิ้มให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ใต้ฝากระโปรงใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะคะ มาดูฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะ ฝั่งนี้ เรามีการเปลี่ยนไส้กรองให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่าง ขาวสะอาดพร้อมใช้งานเดิมๆทุกจุดนะคะ แต่มีการตรวจเช็คให้เรียบร้อย ฝั่งนู้นกัน นี่ ฝั่งนี้ก็เดิมๆทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายของเรานะคะ เรามีการตรวจเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยนะคะ ล้อหลัง พี ดี โอ พร้อมใช้งานนะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆนะคะ หลังคา โดยรวมถือว่าพร้อมใช้งานมากๆค่ะ มีเบาะนั่งนุ่มๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รู้ระบบเกียร์ของ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ หรือ สี่สิบ แรงม้าคันนี้นะคะ เกียร์เขาจะเป็นแบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีเกียร์หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ และมีเกียร์เต่ากระต่ายนะคะ แล้วก็เดินหน้าถอยถอยหลังด้วยเกียร์ synchro shuttle นะคะ แล้วสีเหลืองๆก็จะเป็นเกียร์ พี ที โอ นะคะ เราจะมีทั้งสองรอบคือ ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ด้านนู้นจะเป็น control ผาน ด้านหน้าจะเป็น control ใบดันนะคะ คันนี้นะคะ ใช้งานไปแล้ว หนึ่งพัน ปุ้ยขอดูก่อน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมวิดีโอการขับเคลื่อนใช้งานกันค่ะ เราก็ได้ดูบริเวณรอบๆของ อิเซกิ สี่สิบ แรงม้าคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันดูบ้างนะคะสำหรับคันนี้รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ การทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ปุ้ยจับมาเป็นตัวรถกับใบดันนะคะ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถใบดันดินหน้านะคะราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะได้รถแทรกเตอร์มือสองขนาด สี่สิบ แรงม้าไว้ใช้งาน ปุ้ยขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานทุกจุดนะคะ สามารถเข้ามาทดลองนะคะ ชมนะคะ ได้ที่ อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ พี่ๆอยากจะดูจุดไหนของ สี่สิบ แรงคันนี้หรือคันอื่นๆนะคะ สามารถทักไลน์หาปุ้ยได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้ปุ้ยก็ขอฝากช่อง YouTube น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามรับชม การรีวิวรถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์มือสองต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ